วาทนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวถึงตรงนี้ผมหยุดไว้ก่อน มีคำว่าเถรวาทและมหายานเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆเนาะพุทธศาสนาเนี่ยนอกจากนิกายในบ้านเราเนี่ยฮะที่เราพอรู้กันเนาะเรียกว่านิกายแบบเถรวาทแล้วเนี่ย ยังมีพุทธศาสนาอีกสองนิกายนะครับก็คือ มหายานและวัชรยาน เถรวาทมาจากคำว่าเถระก็คือคำ สอน ของพระพุทธเจ้าและพระผู้ใหญ่ในยุคสมัยพุทธกาล พุทธกาลก็คือยุคก่อนที่พระองค์ตรัสรู้จนถึงปรินิพพาน สี่สิบห้าปีที่พระองค์ทำกิจเนาะ เถรวาทเนี่ยจะให้ความสำคัญกับคำสอนในในช่วงสมัยนั้น ในขณะที่มหายานเนี่ยเป็นคำสอน หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน เป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ยุคหลังถัดจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานน่าจะเป็นหลักร้อยปีได้ครับ แต่ไม่ไม่ไม่หลายร้อยปีประมาณร้อยสองร้อยปีก็เริ่มมีมหายานเกิดขึ้น มหาแปลว่าใหญ่ คืออย่างนี้ฮะคือหลังจากพระพุทธเจ้าเนี่ยท่าน สถาปนาพระศาสนาของพระองค์ใช่ไหมฮะ พอมาถึงยุคของ ครูบาอาจารย์รุ่นหลังหลังที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเนี่ย ครูบาอาจารย์รุ่นหลังท่านก็มีคล้ายๆกับถ้าเป็นคำสมัยนี้ ก็คือนวัตกรรม อืมมีการปรับคำสอน แผ่ขยายตีความใหม่ขยายให้ คำสอนในพุทธศาสนาเนี่ย มีความกว้างขวางมีความลึกซึ้ง แล้วก็กระจายออกไปอย่างอย่างใหญ่โตมโหฬารนะครับ และเหตุที่เรียกว่ามหายานเนี่ยก็เพราะว่า มหาแปลว่าใหญ่เนาะ มหายาน จริงๆแล้วความเชื่อในมหายานเนี่ยเหมือนกับในเถรวาทหมดเลยแปลว่า มีนิพพาน มีมรรคมีองค์แปดมีอริยสัจสี่ แต่สิ่งที่มากกว่ามรรคมีองค์แปดที่ชาวพุทธจะทำกันก็คือ การที่เราจะต้อง เห็นความสำคัญของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ชาวมหายานเนี่ยเขาจะถือว่าเขาเป็นเกิดชีวิตในการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ใช่ทำไปเพื่อตัวเอง แต่ชีวิตนี้ดำรงอยู่เพื่อผู้อื่นด้วย ตรงนี้เป็นกุศโลบายที่น่าสนใจของนิกายมหายานมากฮะ และเป็นเหตุที่ทำให้มหายานแปลว่ายานใหญ่หมายถึงอะไร ชาวพุทธในนิกายมหายานเนี่ยเขาอบรมตนฝึกตนเนี่ย ไม่ใช่เพียงเพื่อการบรรลุของตนเองไม่ใช่เพียงการเป็น พระโสดาบันหรืออริยบุคคลของตนเอง สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการช่วยเหลือผู้อื่นด้วย ช่วยเหลือสรรพสัตว์ เพราะเขารู้ว่าการช่วยเหลือสรรพสัตว์หรือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ย เป็นหนึ่งวิธีในการทำให้ตัวตนของเราเบาบางเราลดอัตตาลง และการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย ทุกครั้งที่เราช่วยเหลือผู้อื่น เป็นมหากุศลอยู่แล้วฮะ ช่วยด้วยเงินก็เป็นทานเนาะช่วยด้วยกำลังทรัพย์ช่วยด้วยเวลาช่วยด้วยจิตใจช่วยด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นในมหายานการช่วยเหลือผู้อื่นฮะ เป็นมรรคที่สำคัญมาก มรรคก็คือวิถีทางเนาะ ดังนั้นในมหายานเนี่ย จริงๆแล้วคือวิถีแห่งโพธิสัตว์ มาอีกคำหนึ่งละ โพธิสัตว์ก็คือสัตว์ก็คือสิ่งมีชีวิตเนาะโพธิแปลว่าตื่นรู้ สิ่งมีชีวิตที่ตื่นรู้แล้วเนี่ยจะดำรงอยู่ เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น นะฮะอ่ะผมยกตัวอย่างนะหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ที่ แฟนเพจนี้เรามีโอกาสตามผู้กองเบนซ์เนาะ ผู้กองเบนซ์เนี่ยมีหัวใจแบบแบบโพธิสัตว์ อ่าคือยังไงก็คือหัวใจที่พร้อมแบบ แบ่งปันและช่วยเหลือคนอื่นตามแต่กำลังและมีโอกาส ใช่ครับมหายานแปลว่ายานลำใหญ่ อย่างเถรวาทหรือหรือเถอย่างอย่างของเราเถรวาทคือเราต้องบรรลุแต่ผู้เดียวก่อนมันเหมือนกับความสำคัญเนาะ ผมก็ไม่ได้บอกว่าเถรวาทเราจะไม่ช่วยคนอื่นนะแต่จะค่อนข้างเน้นย้ำว่าเราต้องบรรลุก่อนนะต้องต้องมีความเข้าใจในตัวเองอย่างถ่องแท้พอสมควรในระดับหนึ่งก่อนนะค่อยไปช่วยเหลือคนอื่น แต่ในมหายานเนี่ย จะถือว่าการช่วยเหลือคนอื่น เป็นการสร้างบารมีเช่นกันในการบรรลุธรรมครับ นี่คือความหมายของมหายานดังนั้นในมหายานก็จะเกื้อกูลกันดูแลกัน จนเป็นยานลำใหญ่อ่านั่นเอง และสุดท้ายเมื่อกี้ผมเล่าสั้นๆแล้วก่อนนะมีอีกนิกายหนึ่งที่เมื่อกี้ผมพูดก็คือวัชระยาน วัชระแปลว่าสายฟ้าสายฟ้าคืออะไร คือความรวดเร็ว ถ้าเถรวาทคือคำสอนดั้งเดิมในสมัยพุทธกาล มหายานคืออย่างที่ผมบอกนะ innovation ก็คือเป็นนวัตกรรมที่ขยายขึ้นทำให้มนุษย์มีใจ จิตที่ใหญ่ขึ้นในการช่วยเหลือคนอื่น ส่วนวัชระคือยานที่เร็วที่สุดในการบรรลุธรรมโอเค ก็ถ้าทุกท่านอยากสนใจเพิ่มเติมลอง search คำว่าวัชรยานทีหลังแล้วลองไปศึกษาดูนะครับในเมืองไทยเราก็มี หลายท่านหลายสำนักเริ่มเผยแผ่เพิ่มเผยแพร่ ความเข้าใจในเชิงวัชรยานแล้ว ทำไมวัชรยานถึงเร็วที่สุด และวัชรยานเนี่ยมีความใกล้เคียงกับเซนด้วยอ่า ผมยังไม่ลืมนะฮะวันนี้เรากลับมาคุยกันเรื่องเซนแม่ผมพาไปไกลมากเลย เหตุที่วัชรยานนั้นเร็วเพราะว่า ถ้าสังเกตนะฮะในวิถีแบบเถรวาทเนี่ยเรามักจะ มักจะทำจิตใจให้สงบและมักจะหลบกิเลสอันนี้ผมขอใช้เลยนะฮะว่าคำว่าหลบกิเลส อาจจะเป็นเพราะว่ากิเลสเนี่ยเวลาเราพ่ายต่อมันเนี่ยมันสร้างเหตุแห่งความวุ่นวายมากมายเลยเนาะ ไม่ว่าเราจะแพ้ต่อความโลภแพ้ต่อความโกรธ แพ้ต่อความหลงเนี่ย ยังไงเสียเนี่ยความเสียหายต่อชีวิตต่อตนเองและผู้อื่นเนี่ยมาแน่ๆเนาะดังนั้นในสายเถรวาทเนี่ยเขาจะบอกว่า ต้องหลบต้องฝึกจนสามารถเอาชนะกิเลสได้ แต่ในสายวัชรยานเนี่ยเขาจะมีสองสิ่งที่น่าสนใจและเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาคล้ายๆเป็น ถ้าเกิดตอนมหายานนี่เป็นนวัตกรรมแล้วเนาะแต่ ของวัชรยานเนี่ยมีกลิ่นแบบ disruption เลยฮะ คือยังไง วัชรยานกลับมองว่า กิเลสคือโพธิ กิเลสคือโพธิแปลว่า สิ่งที่ดูเหมือนเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรมแท้จริง ถ้าเราใช้เป็น ก็เป็นยาขมไปสู่การบรรลุธรรมได้ กิเลสคือโพธิ แต่การจะทำเช่นนั้นได้ คุณจะต้องมีครูที่ใกล้ชิดดังนั้นในสายวัชรยานเขาจะใกล้ชิดความใกล้ชิดระหว่างครูกับศิษย์จะใกล้กันมากคือคุรุอะคุรุคือ ครูผู้ให้แสงสว่างในชีวิต ดังนั้นการที่คนหนึ่งจะฝึกจิตแล้วสามารถ เผชิญหน้ากับกิเลสได้ ทั้งโลภโกรธหลงได้เนี่ย ครูเราต้องใกล้ชิดครูและครูต้องให้ขบวนการและวิธีฝึกที่ ที่มีกำลังมากเพราะไม่งั้น โดยเราไม่ต้องฝึกอะไรเราก็รู้อยู่ดีฮะมันหลายครั้งในชีวิตเราถูกทั้งโลภโกรธหลงลากไปทำลายและทำลายไปมากมายเนาะ แต่ถ้าวัชรยานเขาสามารถเปลี่ยนให้กิเลสเป็นโพธิได้เนี่ย และนั่นแหละฮะ เลยทำให้การบรรลุธรรมนั้นเร็วเพราะว่า ถ้าเป็นดังเถรวาทเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะหลบกิเลสและเข้าหาธรรมะ เนาะ แต่ในขณะที่วัชรยานบอกว่ามันทุกอย่างมันเป็นธรรมอยู่แล้วคล้ายๆที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์พุทธาบอกเซนคือทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นคือการเผชิญหน้ากับความจริงแบบตรงๆไม่ได้หลบกิเลสเลย โกรธ